ได้ลูก ว้าว หันหน้ามาสิ <laughs>
ให้มันขี่หัวได้ไหม
ให้มันเกาะที่หัวสิว่ามันจะขี้ใส่ไหม
ดูน้ำลายยืด
อ๋อ นี่เดี๋ยวให้เขาไว้ตรงนี้ลูก หันมาหายายจ๋าทางนี้แล้ว นี่หายายจ๋าทางนี้แล้วไหนดูสิ โอ้ข้าวหอมจักรจี้ โอ้ มันจะถักเปียให้แล้วอ่ะ มันจะถักเปียให้ข้าวหอมแล้ว
เอาออกเอาออกเอาออกเลย
โอ้อยากให้มันอยู่บนหัว
ไปแล้ว
อย่าลูกอย่าจับนะ ให้เกาะได้แต่อย่าลูบแรง หืม
เดี๋ยวว่า
ใช่ค่ะนี่ cockatiel ค่ะ หายาก
มันยังกินป้อนอยู่ไหม
ใช่ค่ะนี่เป็นลูกป้อนอยู่
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
อ๋อ อ๋อ อันนั้นยังเป็นเบบีอยู่ลูกอย่าจับนะ